แล้วก็นี่ครับพี่บี
เออ อันเนี้ยวันนั้นไปคุยกับเขาคือเขาเป็นหนึ่งตลาดบุญ
ไหนอะ
อ้าวหายไปไหนแล้วอะอยู่นู่นนู่นคือเขาอะมาร่วมกับเราตลอดแล้วก็
อยู่นี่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  ครับผม
ผมมามีโอกาสได้ตอนที่อยู่ที่ร้านที่เนี่ยแหละครับ
ครับ
เราก็อ่ะคือบ้านเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนาะ ก็เอาไปใช้ฉีด work โคตร
อือฮึ
อันนี้คือใช้เองจริงๆคือซื้อไปใช้เองแล้วแบบ work โคตร
ครับผม
มันดีมากแล้วหัวฉีดก็ดีมากคือกลิ่นเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบดีอ่ะเดี๋ยวฉีดให้ดู
ช่วยคลีน ฉีดปื๊ดนี่ปื๊ด
เนี่ยเห็นไหมคือปื้นหนึ่งแล้วมันจะฟื้นยาวอ่ะเขาบอกกระป๋องก็สั่งมาพิเศษด้วยนะ
อ่า ครับ
คือฉีดโคตรดีอ่ะแบบกำจัดกลิ่นดีมาก พูดจริง
นี่หอมเลยนี่
เลิศ
ทั้งข้าวด้วยแล้วหอมด้วย
คือมันกำจัดแบบพวกเชื้อรงเชื้อรา
ครับ
อืมนี่เขาบอกว่า รายได้ที่ขายอันเนี้ย กับการที่มาซื้อที่นาหางสองสาขา
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร่วมบุญหมดเลย
รวมหมดเลย
โอ้โหไม่มีหักนะ
ไม่มีเลยแม่เจ้า
โอ้โห ครบจบในสเปรย์เดียวครับ
ใช่ก็คือถ้าใครมาซื้อที่นาหางสองสาขานะครับเท่ากับว่าได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อลงกฎร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนั้นรีบมาจัดเลยนะฮะ
อ่าไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะ
ใช่ใช่รีบมาเลยรีบมาเลย
เออเนี่ยเนี่ยขอเดี๋ยวโชว์อีกทีนึง
ปื๊ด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 
นี่เห็นป่ะ อืม
Maxp นะครับไปออกที่งานมุทิตาจิตด้วยพี่บีฮะ
ใช่ใช่ใช่ดีจริงนี่พูดจริง
เจ้าของมาแบบแนะนำเต็มที่มาก
อืม
จัดกันได้
อ่า